ยงนะแหมพร้อมออกทำงานพรุ่งนี้ ทุกคนดูคันเร่งนะไวไหม ไวไหม คันเร่ง มาครับ1 วันก่อนออกทำงานครับผมเหมือนเดิมนะ มาตาเจ้าชาไทยนิดหน่อยครับผม เอาของเอาผ้าผ่อน มาขึ้นรถครับซักผ้าหมอนเหมือนนะเตรียมเสื้อผ้าอาหารก็กำลังดำเนินการอยู่ที่บ้านครับ อันนี้ก็มาเช็ครถเช็คยางพรุ่งนี้เช้าออก ได้ทำงานแต่เช้าครับ ชาไทยก็เสียงหวานเป็นปกติดีครับผม มาฟังเสียงนะแหมพร้อมออกทำงานพรุ่งนี้ ทุกคนดูคันเร่งนะไวไหม ไวไหม คันเร่ง ชาไทยนี่คันเร่งติดเท้ามากครับ ฟังนะ โอ้โหรถโยกเลย เตรียม ผ้าปูเตรียมที่นอน เดี๋ยวเอาหมอนขึ้นมานะตู้เย็นก็เดี๋ยวต้องเอาอาหารมาใส่ยังไม่เปิดไว้หรอกเดี๋ยวค่อยเปิดพรุ่งนี้เช้าครับแม่บ้านกำลังทำอาหารอยู่ ผ้าลงไปซัก แล้วก็เอาผ้าส่วนตัวครับผมขึ้นมาเก็บ โอ้ยได้ฟังเสียงลูกชายไม่ได้ยินมา2 วันครับ เคาะยางนุ้งหน่อยสิ2 วันมีลงมีรั่วบ้างไหม แจ๋ว หางนี้เป็นหางเปล่าครับ ไม่ได้เอางานเข้าบ้านนะ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวรอเขาส่งโหลดมาให้ ว่าจะออกไปวิ่งงานสัก5 วันครับเดี๋ยว เสาร์อาทิตย์หน้าเข้าบ้านอีกนะ พอดีวันเกิด เสด็จแม่ครับ ไม่ได้นะต้องหางานเข้าบ้าน หวังว่าจะดำเนินปลอดภัยนะลูกเอ้ย อย่าพังอย่าซ่อมบ่อยเด้อ <laughs> ช่วยพ่อหาเงินหาทอง คันเร่งชาไทยเนี่ย ถือว่าไวมากนะฮะ มันจูนมานะครับ คันเร่งค่อนข้างติดเท้าเลยแหละ แบบเหยียบแล้วแบบ อุ้ยผมเปิดเจ๊กไว้นี่หว่า <laughs> ทุกคนฟังเสียงนะเวลาเปิดเจ๊กไว้นะเราเบิ้ลรอบสูงๆครับ มันจะดึงลง โอเค ใครมาสตาร์ทดูเฉยๆนะ ก็ลูกชายพร้อมออกทำงานพรุ่งนี้ ไปฮะ กลับบ้านพักผ่อนคืนนี้ครับอาบน้ำอาบท่านอน พรุ่งนี้เช้าตื่น เอาอาหารมาขึ้นตอนเช้า ลุยลูกชายลุยลุยลุยหาเงินหาทอง โอ้ย อ๋อลืมปิดไฟเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาแบบบดงามหน้าเลย ลูกชาย โอ้นึกว่าไฟไม่ดับ ไปฮะ กลับบ้านกลับซ่อง